ฉีกทิ้งหลักล้านสัญญาแค่กระดาษแผ่นเดียวยอมถูกตราหน้าว่าเนรคุณก้าวพระนางยายค่ายไม่สนคนมองทำเพื่อปากท้องดีกว่าอยู่แบบไร้งาน เมื่อก่อนดารานักแสดงจะต้องรอให้หมดสัญญาก่อนแล้วค่อยติดปีกโบยบินหนีไปศบอกค่าอื่นแต่ปัจจุบันบางคนขอฉีกสัญญาจ่ายค่าทดแทนหลักล้านเพื่อแลกกับอิสระเสรีไปอยู่บ้านใหม่หาเงินซึ่งเรื่องการไม่ต่อสัญญาขอเป็นนักแสดงอิสระหรือไปเซ็นสัญญาสังกัดใหม่เริ่มมีให้เห็นกันมากขึ้นในปัจจุบันเพราะทีวีบ้านเราตอนนี้มีหลายช่องให้ได้ทำมาหากินเริ่มต้นที่หนุ่มโอนกรกฎที่พึงจะฉีกสัญ,ญญายอมจ่าย เงินหนึ่งล้านบาทเพื่อแลกกับอิสรภาพในการออกมาอยู่กับสังกัดใหม่อย่างช่องเจ็ดสีปิดตำนานอนเดอะสตาร์ไปเรียบร้อยต่อกันที่หนุ่มตูมตามยุทธนาก็เป็นอีกคนจากค่ายเอ็กแซกที่หนีตายจากการรับงานกับแค่ช่องวานหันมารับงานกับช่องอื่นได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าหนุ่มตูมตามจะไม่ต่อสัญญากับสังกัดเดิมและหันมาซบอก,อกช่องเจ็ดสีแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเพราะหนุ่มตูมตามยังคงสังกัดค่ายเดิมแต่เพิ่มเติมคือสามารถรับเล่นละครให้กับ ค่ายอื่นได้ในกี้นิธิโดนก็เป็นพระเอกลูกมออีกคนของช่องวานที่ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดเดิมแต่ได้เจราจาพูดคุยกับเอกแซกขอรับงานกับที่อื่นด้วยโดยยังมีสัญญากับบ้านเดิมอยู่นางเอกสาวเอสเธอร์สปีรีลาก็เป็นอีกคนที่ไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างช่องสามท,าทั้งที่ตอนนั้นฝีมือการแสดงของสาวเอสเธอร์ถือว่าใช้ได้แต่พอสัญญาหมดนักแสดงสาวกลับไม่ต่อสัญญาผัานตัวเองไปเป็นนักสแสดงอิสระดีกว่าส่วน นางเอกสาวเบอ้์อต,ต้นของวงการอย่างพลอยเชอร์มานก,ก็เป็นอีกคนที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่องสมซึ่งก่อนหน้านี้ในการต่อสัญญากับช่องสามสาวพลอยขอกับทางช่องว่าอยากจะเล่นละครแค่ปีละเรื่องและเมื่อสัญญาหมดก็ไม่ขอต่อสัญญาอีกโดยเจ้งตัวให้เหตุผลว่าโตขึ้นอยากจะรับงานเองและจากกับสังกัดเก่าด้วยดีไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเชยร์ที่คำพรนางเอกลูกม่อวิกเจ็ดสีโดนมองว่าเป็นนางเอกตัวเลือกที่ไม่ค่อยมีผู้จัดคนไหนอยากได้มารู้ แต่นางเอกสาวก็ยังอดทนทํางานกับช่อง7ถึง13ปีจนสัญญาหมดลงและหลังจากที่ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไปสาวเชียร์ก็ได้ข้อสรุปที่ว่าจะขอเป็นนักแสดงอิสระเล่นได้ทุกค่ายทุกช่องอย่างไม่คิดสั่งกัดค่ายไหนาทางด้านนักแสดงสาวเอมมี่กลิ่นปทุมหลังจากแต่งงานกับพระเอกหนุ่มซีซีวัตก็ถูกลดบทบาทลงงานละครน้อยลงซึงอาจเป็นสาเหตุทําให้สาวเอมมี่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายกันตนาแจ้งความระ สง์จะขอเป็นนักแสดงอิสระสําหรับนักแสดงสาวเอมมี่มอรากฎแต่เพราะเริ่มโตมากขึ้นมีความคิดอยากสพาัฒนา,นาฝีมือการแสดงของตัวเองสาวเอมมี่เลยลุกขึ้นมาคว้าโอกาสจากผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้โดยเจ้าตัวบอกว่าการมาร่วมงานกับช่องซาบไม่ได้ตามใครมาปิดท้ายด้วยนางเอกสาวพีคพรรัศยาลุกมอของค่ายซ d ดีที่โด่งนางและเติบโตในวงการบันเทิงจากการเล่นหนังกับค่ายดังมาหลายสิบปีส่วนกระหงังปีที่ผ่านมาสาวพีคได้สร้าง ความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆโดยการมาเซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดนาน3ปีและเริ่มการทำงานด้วยละครเรื่องโซสนีหาประกบพอสรารันพระเอกเวอร์ต้นๆของช่องเรียกว่าเป็นการลาช่องเก่าเพื่อหาทางเดินใหม่ที่ดีของเหล่าพระนางนั่นเองค่ะ